ปึ๊บอ่ะโอเคนะผมนี่เมื่อเราสร้างแล้วนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเลือกเป็นเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟอินโดนะครับผมทุกคนเราก็จะเลือกเป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผมทุกคนนี่ก็กดโอเคไปเลยนะครับผมนี่กดโอเคปุ๊บ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับผมสำหรับวิธีการเข้าเซิร์ฟอินโดนะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมปักธงอยู่นะครับผมนะครับผมซึ่งปักธงในเซิร์ฟอินโดเนี่ยบางคนใช้ไม่ถึง1,000เพชรนะครับผมก็ได้แล้วนะครับผมทุกคนก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการเข้าเลยดีกว่านะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครสนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire นะครับผมแบบราคาถูกๆนะครับผมก็สามารถมาเติมที่ผมได้นะครับผมทุกคนก็ทัก Facebook ส่วนตัวผมมาเลยนะครับผมทุกคนนะถ้าผมไม่ตอบนะครับผมให้ไปเม้นโพสต์ล่าสุดนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะครับผมก็จะมีแบบเติมแบบ UID นะครับผมนี่ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ UID เนาะแล้วก็เป็น Mail Pass นะผมก็คือจะใช้รหัส Facebook หรือว่า VK นะครับผมในการเข้าเติมนะก็ราคาก็2อันนี้เลยนะครับผมนี่มันมีโปรโมชั่นอันนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ราคา Mail Pass ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครสนใจอยากจะเติมนะครับผมก็สามารถมาเติมได้นะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมเติมเองนะโอเคก่อนจะไปดูนะครับผมการเข้าเซิร์ฟนอกนะผมตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมพวกนี้อยู่นะครับผมนี่ lucky อะไรทุกคนสาย dark สายลุยอะไรเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับผมวงล้อนี้เลยนะครับผมว่าผู้ชมจะลดเท่าไหร่นะครับผมนี่ Let's go lucky นะครับผมทุกคนสำหรับกิจกรรมนะมาดิผมโอ้โหนึกว่าจะได้1เพชร ถ้าได้เท่าไหร่นะครับผมลดเท่าไหร่ก็จะสามารถซื้อของฝั่งนี้ได้ในราคานั้นๆเลยนะครับผมซึ่งผมก็ซื้อมาแล้ว2อย่างเนี้ยนะผมอย่างอื่นก็ไม่ค่อยอยากได้แล้วนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมในตอนนี้นะครับผมว่ากิจกรรมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยชุดใหม่เหรอ โอ้โหชุดก็สวยเลยทุกคนมันอยู่ไหนวะชุดนี้อ่ะ นี่ อยู่ในตู้นี้เหรอ เฮ้ยก็สวยนะครับผมทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเซตอะไรทุกคนอะไรวะลากอนอะไรเนี่ยทุกคน ลากอนเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมก็สวยเลยทุกคนนี่โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีการทำนะครับผมนะเข้าเซิร์ฟอินโดกันเลยดีกว่านะครับผมนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะก็ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเข้านะครับผมก็ให้มาที่การตั้งค่านะครับผมทุกคนเลือกภาษานะครับผมทุกคนเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับผมทุกคนย้ำนะผมว่าเลือกภาษาเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับผมทุกคนแล้วก็ให้เรานะครับผม logout ออกนะครับผมทุกคน logout ออกปุ๊บนะครับผมก็เพื่อความชัวร์นะครับผมก็ออกเกมเข้าใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับผมนี่นะครับผมเราก็ทำการออกเกมเข้าใหม่เลยทุกคนเนี่ยผมเราก็ทำการออกเกมเข้าใหม่นะครับผมนี่อันนี้เลยโอเคนะครับผมเมื่อเราทำการออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสมัคร Gmail นะครับผมใหม่มา1 Gmail นะครับผมหรือสมัครบัญชี Facebook มาใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยเชื่อมกับทีม Free Fire มาก่อนนะครับผมทุกคนนะก็ถ้าเป็นสมัคร Facebook ใหม่นะครับผมที่ยังไม่ได้เชื่อม Free Fire เราก็สามารถล็อกอินกับ Facebook ได้เลยนะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะล็อกอินกับ Gmail นะครับผมก็สามารถเข้ากับ Gmail ที่เราสมัครใหม่ไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมก็จะล็อกอินกับ Gmail นะครับผมเดี๋ยวผมขอทำการล็อกอินก่อนนะครับผมทุกคนนี่นะผมเลือกเป็น Gmail นะครับผมหรือว่า VK ก็ได้แต่ว่าต้องเป็นอันใหม่นะผมที่ยังไม่ได้สร้างในเซิร์ฟไทยนะครับผมต้องเป็นตัวที่ยังไม่ได้สร้างในเซิร์ฟไทยนะครับผมทุกคนมาก็กดล็อกอินไปเลยโอเคนะครับผมทุกคนเมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมนี่เราก็กดเริ่มเกมตามปกติเลยนะครับผมปุ๊บนี่มันก็จะให้เราตั้งชื่อใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมตั้งชื่อว่าอะไรเดีย ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะทุกคนนี่แบบนี้ก็แล้วกันตั้งได้ไหมโอ้โหตั้งไม่ได้อีกโอ้โหใส่ตัวเลขได้ไหมปุ๊บหนึ่ง ปุ๊บอ่ะโอเคนะผมนี่เมื่อเราสร้างแล้วนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเลือกเป็นเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟอินโดนะครับผมทุกคนเราก็จะเลือกเป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับผมทุกคนนี่ก็กดโอเคไปเลยนะครับผมนี่กดโอเคปุ๊บมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนนี่เราก็เลือกอันนี้ไปเลยปุ๊บอ่ะโอเคแล้วผมก็สามารถเข้าสู่เซิร์ฟอินโดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนนี่แล้วก็นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วเราก็สามารถไปปรับเป็นภาษาไทยปกติก็ได้นะครับผมทุกคนนะเพราะว่าเราสมัครแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมนี้อยู่นะครับผมทุกคนก็คือจะเป็นกิจกรรมสุ่มท่าปักธงนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็มี ID อยู่แล้วนะครับผมที่มีท่าปักธงเนาะนะผมได้ก่อนกิจกรรมนี้จะเข้าอีกนะครับผมตั้งแต่รอบก่อนแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งนะผมก็ที่อยากจะลองเล่นนะครับผมก็สามารถมาสมัคร ดูได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยท่าปักธงจะหมดแล้วนะครับผมเหลือเวลาอีกแค่1วันกว่าแล้วนะครับผมทุกคน ก็ใครที่อยากจะลองมาสุ่มดูนะครับผมก็ลองมาสุ่มดูได้นะครับผมนี่เมลพาสสำหรับการเติมนะผมก็รับเติมอยู่นะครับผมสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับผมแต่ว่าต้องเป็นเมลพาสเท่านั้นนะครับผมทุกคนแบบ UID ผมจะไม่รับนะนะครับผมจะเติมแบบรับแบบเมลพาสเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เซิร์ฟอินโดนะครับผมนะนี่โอเคนะครับผมนี่กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมดูดีถ้าเติมตอนนี้เนี่ยได้ของเยอะเลยนะครับผมท่าทางนี้ก็ได้นะนะผมนี่ท่าทางนี้เราก็ได้นะครับผมถ้าเราจะเติมท่าทางปักธงนะครับผมนี่หมัดน้ำแข็ง โอ้โหหมัดน้ำแข็งนี่อยู่ในตู้นะครับผมทุกคนก็สามารถสุ่มกันได้นะผมมี skin ลูกทองนะครับผมนี่ชุดประมาณนี้เลยนะครับผมสลับเซิร์ฟอินโดนะผมนี่มีสกาไททันอยู่ด้วยนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็นี่กิจกรรมอะไรวะโอ้โหลดราคานี่ร้านค้าก็อุ้ยลด 90% เลยนะครับผมนี่สมัครใหม่ก็จะคุ้มๆหน่อยนะครับผมทุกคนดูดิ โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับผมก็อยากจะลองมาสุ่มมาเล่นดูนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมทุกคนแต่ว่าของเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยนะครับผมทุกคนบางกิจกรรมนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เซิร์ฟไทยก็ไม่เอาปักธงมาขายแบบพันกว่าพิษแบบนี้แน่นอนนะครับผมทุกคนบางคนก็ดวงดีสุ่มทีเดียวได้เลยนะครับผมสำหรับท่าปักธงเนี่ยนี่ของก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยปกติก็ได้นะครับผมแล้วก็ออกเกมเข้าใหม่ก็ได้นะครับผมทุกคนหรือจะใช้ภาษาอินโดไปเลยก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมนี่โอ้โหเดี๋ยวเราดูของดิดูดิ นี่โอ้โหกระเป๋าชุด โคตรเท่นี่โอ้โหมีเกือบครบเลยนะครับผมทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับผมทุกคนนี่ดูของดิโอ้โห ประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็นี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะก็แบบ <laughs> ตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่เยอะไงนะครับผมทุกคนนะก็แบบถ้าเติมในคุ้มเลยนะครับผมนะกิจกรรมลดราคาได้ก็ได้ 90% นะครับผมนี่เติมครั้งแรกก็ได้ตัวละครนี้ด้วยเหรอ เติมครั้งแรกได้เลยวะเนี่ยทุกคนโอ้โหได้อันนี้นะครับผมทุกคน โอ้ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็ท่าปักธงก็จะอยู่ในกิจกรรมนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมก็แบบเข้าในโซนเฮ้ยนี่สุ่ม10เพชรเองนะครับผมทุกคนบางคนใช้10เพชรก็ได้แล้วนะครับผมว่านะ นะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่นดูนะครับผมสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมสอนเข้าเซิร์ฟไหนหรือว่าสอนทำอะไรอีกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์กันดูด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทุกคนเว็บเบนเทนช็อปนะครับผมทุกคนก็มีโค้ดแจกฟรีอยู่500โค้ดเลยนะผมก็คือจะมีกิจกรรมแจกกดแชร์500แชร์ก็แจกโค้ดไป500คนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังใส่กันไม่ครบนะผมเพิ่งโพสต์ไปนะครับผมอย่าลืมมาใส่กันดูด้วยนะครับผมเป็นโค้ดฟรีนะครับผมได้เครดิตแบบฟรีๆเลยนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ